ดวงดีทำนายฝัน ฝันเห็นใบไม้ ฝันเห็นใบไม้ ทำนายได้ว่าชีวิตของคุณในช่วงนี้จะราบรื่น ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนใจ ไม่มีโรคภัย แถมยังมีโชคเข้าหา แต่ต้องระวังเรื่องปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัว หากในความฝันคุณเห็นใบไม้แห้ง ทำนายได้ว่าคุณจะมีแต่ความสุข เรื่องทุกข์ใจจะหมดไป ฝันเห็นใบไม้ ดวงความรัก ทำนายว่า ความพยายามมากเกินไป เพื่อจะให้ได้ซึ่งมาด้วยความรัก จะทำให้คุณอาจต้องเสียทุกๆอย่าง ให้ถอยหลังมาสักก้าว เพื่อความพอเหมาะ แล้วชีวิตคุณจะราบรื่น ฝันเห็นใบไม้ ดวงการเงิน การงาน ทำนายว่า การเงินของคุณไม่ค่อยคล่องตัว ควรงดใช้จ่ายสิ่งของฟุ่มเฟือย และช่วงนี้งานของคุณอาจจะพบปัญหา แต่ขอให้อดทนไว้ เมื่อผ่านไปได้ คนรอบข้างจะมอบความไว้วางใจให้กับคุณเอง
อย่างไรก็ตาม คำทำนายก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ช่วยส่งเสริมชีวิตเรา แต่เราควรเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีควบคู่กันไป จึงจะส่งเสริมกันให้เจริญเกิดผลมากขึ้น สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีดวงที่ดีและโชคดีกันทุกคนค่ะ